หลังจากที่แอดได้ทำเพลง 20 เพลงไทยฮิตในแต่ละปี ที่คนไทยร้องได้ทุกคน หลายๆคนก็ขอให้แอดทำ episode ที่ 2 งั้นวันนี้จัดไปกับคิวของเพลงลูกทุ่งกันบ้าง ซึ่งเรียกได้ว่าเพลงลูกทุ่งเหล่านี้ถ้าใครร้องได้หมด ไม่ใช่เด็กๆอีกต่อไปแล้วนะครับเนี่ยแล้วมันจะมีเพลงไหนกันบ้าง เรามาลองทดสอบกันเลยดีกว่าว่าเพื่อนๆจะสามารถร้องได้ทุกเพลงหรือเปล่า ไปดูกันเลยดีกว่ากับ 20 เพลงลูกทุ่งไทยสุดฮิต ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 ถึงปีพ.ศ. 2565 เรียกได้ว่าก็ผ่านมากว่า 20 กว่าปีแล้วนะครับเนี่ย แล้วคุณจะร้องได้อยู่หรือเปล่า ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 1. ปีพ.ศ. 2544 เมื่อ 21 ปีที่แล้วกับเพลงจีหอยของพี่เสดิร์ด
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคย
2. ปีพ.ศ. 2545 เมื่อ 20 ปีที่แล้วกับเพลงดอกหญ้าในป่าปูนจากต่ายอรไทย
หัวใจติดดิน
3. ปีพ.ศ. 2549 เมื่อ 16 ปีที่แล้วกับบทเพลงหนาวแสงนีออนจากตั๊กแตนชลดา
อยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกาย
4. ปีพ.ศ. 2551 เมื่อ 14 ปีที่แล้วกับบทเพลงคนบ้านเดียวกันจากไผ่พงศธร
คนบ้านเดียวกันแค่มอง
5. ปีพ.ศ. 2552 เมื่อ 13 ปีที่แล้วกับบทเพลงบอกกล้าบอกคู่แต่หนูกล้าบอกอ้าย
บอกกล้าบอกครู
6 ปีพ.ศ. 2553 เมื่อ 12 ปีที่แล้ว กับวงเกิร์ลกรุ๊ปลูกทุ่งเลยก็ว่าได้ กับบทเพลงชิมิชิมิของบลูเบอรี่อาสยาม
ที่เธอตรงเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักชิมิชิมิ
7 ปีพ.ศ. 2554 เมื่อ 11 ปีที่แล้ว กับบทเพลงเช็คเรตติ้งของใบเตยอาสยาม
เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆ
8 ปีพ.ศ. 2556 เมื่อ 9 ปีที่แล้วกับบทเพลงภูมิแพ้กรุงเทพ ซึ่งเป็นซิงเกิลของป้างนครินทร์โดยมีตั๊กแตนชลดาร่วมร้องด้วย
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์
9 ปีพ.ศ. 2556 เมื่อ 9 ปีที่แล้ว กับบทเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทร หรือในชื่อภาษาอังกฤษคือ Your Heart for My Number ของหญิงลีศรีจุมพล
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
10 เมื่อปีพ.ศ. 2556 เมื่อ 9 ปีที่แล้ว กับบทเพลงโป๊ะใจมันเพียวของใบเตยอาสยาม
เอะอะเอะอะกระโปงเอะอะเอะอะกระโปง
11 เมื่อปีพ.ศ. 2557 หรือเมื่อ 8 ปีที่แล้ว กับบทเพลงเห็นนางเงียบๆฟาดเรียบนะคะ จากจ๊ะอาสยาม
ให้นางเงียบเงียบกิ๊กพี่นะคะ
12 เมื่อปีพ.ศ. 2557 เมื่อ 8 ปีที่แล้วกับบทเพลง มหาลัยวัวชนของวงพัทลุง
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กเลี้ยงวัว
13 เมื่อปีพ.ศ. 2558 หรือเมื่อ 7 ปีที่แล้วกับบทเพลงไสวาสิบ่ถิ่มกันจากก้องห้วยไร่ ดังมากๆในสมัยก่อน
ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันและกัน
14 เมื่อปีพ.ศ. 2558 หรือเมื่อ 7 ปีที่แล้วกับบทเพลงอ้ายมีเหตุผลของเบิ้ลปทุมราชอาสยาม
สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่า
15 เมื่อปีพ.ศ. 2559 หรือเมื่อ 6 ปีที่แล้ว กับบทเพลงประกอบละครอย่างคู่ครอง โดยเป็นเพลงประกอบละครนาคีจากก้องห้วยไร่ เรียกได้ว่าผ่านมาแล้วกว่า 6 ปีไวจริงๆ
บ่มีอิหยังมาพังทลาย
16 เมื่อปีพ.ศ. 2559 เมื่อ 6 ปีที่แล้ว กับอีกหนึ่งบทเพลงนั้นก็คือคำแพงจากแซคชุมแพ
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้
17 เมื่อปีพ.ศ. 2559 6 ปีที่แล้ว ผู้สาวขาเลาะจากลำไยไหทองคำ เรียกได้ว่าเป็นปีแห่งเพลงลูกทุ่งเลยก็ว่าได้
อมบังอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา
18 ปีพ.ศ. 2560 กับเต่างอยจากจินตลาพูนลาภ
ตาเฮาต้องคอยรอคอยอาย
19 เมื่อปีพ.ศ. 2561 หรือเมื่อ 4 ปีที่แล้ว กับบทเพลงห่อหมกฮวกไปฝากป้า จากลำเพลินวงศกร featuring กับเต๊ะตระกูลต่อ
พ่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัว
20 ปี 2565 ล่าสุด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงชาติของ TikTok เลยก็ว่าได้ กับคาถาขุนแผน หลวงพ่อกวย
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี
ถ้าเพื่อนๆร้องเพลงเหล่านี้ได้ทั้งหมด เอาไปเลยกับถ้วยรางวัลแฟนพันธ์แท้เพลงลูกทุ่งไทย และเก๋มากๆเลยแหละ ไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้วนะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ อยากให้ SPY ทำคลิปอีกก็อย่าลืมดันกันมาด้วยนะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ